เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันหน่อยนะ
อะไรนะ หนังเหรอ
อ่าโอเคโอเคแล้วเจอกัน
วันนี้มีอะไรเหรอถึงเรียกเรามา
ใช่เรื่องหนังปะ
อืมใช่ บทมันยากอ่ะ ช่วยหน่อยสิ
ว่าแต่หัวข้อมันคืออะไรนะ
การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยโลกคลายร้อนอะ
อ๋อ มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เป็นไงบ้าง หลอนดีอะดิ
แปลกๆอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่จบ
หลอนเป็นฮางั้นมาฟังของเราบ้างดีกว่า
นี่ปาท่องโก๋ซื้อมาจากหน้าโรงเรียน กรอบมาก อร่อย ได้เพลงใหม่มา
เพลงอะไรอ่ะ
แป๊บนึงเปิดให้ฟัง ไหนไหน
เออนะ
ฟัง
เฮ้ย มาทำงานไม่ได้ให้มานั่งฟังเพลงนะเว้ย
ขอฟังเพลงเดียว เพราะเพราะ
เฮ้ย มาทำงานกันก่อนได้ปะเย็นก็เย็นแล้วอะวันสุดท้ายแล้วด้วยทำไมไม่ถึงมาช่วยกันทำอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จ
แค่เนี้ยเหรอ แค่ว่าเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่ทำอะ
เสร็จหน่ายแป๊บนึงขอเพลงเดียว
ยัง
มามาทำงานก็ได้
มามาทำก็ได้
ไปเข้าห้องน้ำกันไป ไม่ไหวแล้ว
ปะ เออปวดเหมือนกันแหละปะ
นักเรียน ไฟดวงไหนไม่ใช้ก็ปิดซะบ้าง ช่วยกันประหยัดประหยัดหน่อย เดี๋ยวโลกก็ร้อนกันพอดี
เฮ้ยเป็นไงเจ๋งปะ เฮ้ย
อืม งั้นเอาเรื่องของน้องเขาดีกว่า วันหนึ่งอ่ะน้องเขาไปรดน้ำต้นไม้ แล้วก็เห็นคนอ่ะตัดต้นไม้ บนต้นไม้นั้นอ่ะมีลูกนกอยู่
อืมเป้คิดว่าเราน่าจะเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองของนกดูสิว่ามันจะเป็นยังไง
ตกลงมาได้ไงเนี่ย จะตกลงมาอีกนะ หยุดนะ คุณตัดต้นไม้ตรงนี้ไม่ได้นะ
ในที่สุดก็เสร็จเย้
ตายป่ะ
นี่ใครเลี้ยงแหละใครเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เอ้ย
งานนี้ต้องเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่ได้ครับจริง
ๆสุดยอดสุดยอด ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนผลิตสื่อเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำซะเองก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร